เอาเรื่องที่เอาเรื่องที่ยังค้างคาราคาซังอยู่ใช่ไหม
เอาสองสามเรื่องก่อนเขาบอกเคลียร์เรื่องเก่าให้จบก่อนเดี๋ยวประเด็นใหม่จะคาราคาซังบอกเนี่ยไอ้ที่จะแฉแฉแฉ
อ่ะโอเค
ทวงให้แล้วนะคะ
โอ้ยปวดหลัง
ทวงให้แล้วนะคะคุณผู้ชม
วันที่สองธันวาวันที่สิบสี่ธันวาวันที่ยี่สิบถึงสามสิบธันวาเป็นสามวันอันตรายเป็นสามห่วงอันตราย เอากันอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวขอต่อสองธันวาหลายคนถามมาช่วยฟันธงว่าจะสรุปอย่างไรด้วยมีถามมาด้วยอ่ะ คุณอะไรเป็นอะไรเนี่ยต้องรู้ทุกเรื่อง เนาะ รู้นะว่าคิดในใจแบบนี้
เอางี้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 นะเอาเอาเอาตรงนี้เอาให้จบก่อนสองธันวาสิบสี่ธันวายี่สิบถึงสามสิบธันวา ที่บอกว่าเป็นสามห่วงเวลาที่อันตรายนั้นมันอันตรายอย่างไรด้วยความเคารพ เพราะ เพราะเพราะมันจะเกิด ความสูญเสียและมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงผมพูดกลมๆนะผมพูดกลมๆนะสูญเสียอะไรผมไม่พูดนะ เพราะมันจะเกิดความสูญเสียเพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
ถ้าสูญเสียมันก็ต้องเป็นอะไรที่สูญเสีย ระดับพาดหัวข่าวเจ็ดวันเจ็ดคืนก็แล้วกันเอางี้แล้วกัน
อืม
และถ้ามันเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะ
อืม
และกระทบต่อทางการเมืองของประเทศเอางี้ก็แล้วกัน
ค่ะ อืม
แต่แต่แต่บอกก่อนนะ ดวงดวงทับดวงดวงซ้อนดวง
อืม
เอาโหราศาสตร์ กับเอารัฐศาสตร์
อืม
เอาดวงดาวและเอาการเมือง
อืม
มาประกบกัน
อืม
และก็เขย่าเขย่านะครับ
ค่ะ
วันที่สองวัน
สรุปว่า
วันที่สอง วันที่สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
วันที่สิบสี่น่าจะเกิดความสูญเสีย
อืมแล้วสองสองสองเขาอยากรู้วันที่สองดีกว่าว่าหวยจะออกทางไหน
กลมๆนะ ส่วนสอง
<laughs> ถามมาอีกแล้วเห็นไหมถามเยอะ บางคนบอกรอดชัวร์ครับ
ที่จริงนะเราเคยตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ เราเคยตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอหลายเรื่องในประเทศนี้คิดเองไม่ได้หรอก หลายเรื่องในประเทศนี้มีคนคิดแทนมีคนคิดให้มีคนคิดเสร็จแล้วก็บอกให้ทำ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ต้องถามต่อนะ
ไม่ต้องถามต่อผมพูดอย่างนี้มาตั้งหลายครั้งยังจับประเด็นไม่ได้อีกเลยครับ
อืม
แต่ทางนี้ทีนี้ปัญหาก็คือว่าคนที่คิดแทนคนที่คิดให้ คนที่คิดเสร็จแล้วก็บอกให้คนอื่นทำเนี่ย เกมที่เกี่ยวพันกับ ทางการเมืองมันพลวัต มันพลวัต
อืมเปลี่ยนแปลงเร็ว
หลายคนหลายคนหลายคนก็ย้อนกลับไปสแกนคำให้สัมภาษณ์และก็ภาษากายของลุงตู่ในช่วงเจ็ดวันย้อนหลังบางคนก็ถอดรหัสกันเยอะ ลุงตู่มั่นใจอยู่ได้และ อยู่ต่อแน่ บางคนก็ไปถอดภาษากายของลุงตู่ในวันสองวันที่ผ่านมาว่า ออกออกอาการพูดจาฝากฝังอย่างไรไม่ทราบ เอ๊ะ
เออใช่คนไปถอดรหัส
เหมือน เหมือนพูดจาออกอาการเหมือนสั่งเสีย
ปรงๆสั่งเสียล่ำรา
เหมือนฝากฝาเหมือนฝากฝังเหมือนสั่งเสีย
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
แต่แต่ถ้าคิดย้อนอีกดีก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีอาการลักษณะนี้นะ เอออย่าไปถอดรหัสกันผิดอีกอืมก็เดายาก
ผมยืนยัน ผมยืนยันว่า ผมยืนยันว่าเคย จะลาออกสามครั้ง ผมยืนยันเคย ลุงตู่เคยจะลาออกสามครั้งและทุกครั้งก็จะมีอาการภาษากายทำนองนี้นี่แหละ
อืม
อยู่ที่ใครจับทันจับไม่ทันจับได้จับไม่ได้ เพียงแค่ที่ยังออกไม่ได้ เพราะไม่ได้รับอนุมัติให้ลาออก
แสดงว่าวันที่สองก็อยู่ต่อและอาจจะได้อยู่ยาว
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สองผมยังไม่กล้าตอบหรอกมันห้าสิบห้าสิบ
จริงๆมันเป็นเรื่องนี้นะมันใช่ต้องบอกเลยว่าเราก็พยายามจะเช็คข่าวนะคะสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยก็ต้องบอกว่ามันก็มีข้อมูลหนาหูอย่างช่วงนี้เราจะเห็นว่าหลายคนออกมาฟันธงว่านายกไม่รอดคดีนี้แน่นอนมันเริ่มมีเสียงหนาหูกันเข้ามาเยอะแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างมีบางปรากฏการณ์ที่อาจจะทำให้ไม่เป็นอย่างที่หลายคนออกมาคาดเดาได้
มันห้าสิบห้าสิบ ครับ
ในห้วงระยะจังหวะเวลาเดียวกันอืม
ครับ ครับคนที่ออกมาพูดในเชิงทำนายทายทักว่าวันที่สองธันวาลุงตู่จะรอดหรือจะไม่รอดนั้นด้วยความเคารพ
ประหนึ่ง อืม
คุณต้องดูใครเป็นคนพูด สองคนที่พูดเนี่ยเขายืนอยู่จุดไหน
อืม อืม
สามไอ้ที่เขาพูดออกมาเนี่ยเขาอยากให้เป็นดังนั้น หรือโยนหินถามทาง หรือพูดตั้งเกมตัดเกมหรืออะไรในทางการเมืองมันมีความหมายต้องดูก่อนใครพูด
อืม
ตู่จตุพรพรหมพันธ์ที่ออกมาพูดไม่รอดแน่ๆมันก็มองได้สองอย่างอย่างหนึ่งตู่จตุพร เดี๋ยวนี้อยู่ในจุดที่สามารถรู้ Inside
อืม
Thailand ได้
อืม
หรือ หรือมองได้
หมายถึง insight ของประเทศไทยไม่ใช่รายการเรา
หรือหรือมองได้อีก หรือมองได้อีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า เป็นการ พูดในเชิงส่งสัญญาณเป็นการพูดในเชิงให้คำแนะนำ ถ้าจะถ้าจะถอดชนวน ระเบิดทางการเมือง
ก็ต้องถอดลูกนี้ก่อน
เอาลูกนี้เลย
เออถอดลูกแรกก่อนเดี๋ยวลูกอื่นๆมันก็จะอืม
เปลี่ยนตัวเล่น เปลี่ยนตัวเล่นเชื่อว่าถ้าเปลี่ยนตัวเล่นเอาแบบเปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนนายกโดยที่สภายังอยู่นะ ไม่ต้องยุบสภาไม่ต้องเลือกตั้งใหม่นะเปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนตัวเล่นนะมันบนความเชื่อว่ามันอาจจะ
อืม
คลายล็อกได้เยอะอย่างอื่นมันพูดได้กันได้ง่ายขึ้นเพราะเกมแก้รัฐธรรมนูญก็อยู่ในกระบวนการของสภาอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ไม่รู้สิก็แล้วแต่
เออเขาเลยคิดกันต่อเอาแล้วถ้านายกไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นใครอ่ะ
มันแล้วแต่ ถึงเวลาเขาก็มาเอง
อ๋อไม่ต้องคิดเนาะเราไม่ต้องคิดไม่ใช่เป็นภาระเรา
ไม่ต้องคิดหรอก ย้ำนะครับว่านายกคนที่จะมาแทนลุงตู่คนในระบบพรรคการเมืองก็ได้
อืม อืม
คนนอกระบบพรรคการเมืองก็ได้
อืม
ในบัญชีนายกก็ได้นอกบัญชีนายกก็ได้เพราะนายกลาออกไม่ได้ยุบสภา เพราะนายกลาออก รัฐธรรมนูญยังไม่ได้แก้ ดังนั้นโหวตนายกคนใหม่ก็ยังใช้กติกาเก่า
สวยังมีอำนาจในการโหวตนายกไปอีก เพราะว่าบทเฉพาะกาลเขาเขียนไว้ห้าปีนะคะ
ถูกต้อง
ห้าปีนะคะไม่ใช่สมัยเดียวนะคะห้าปีค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าอยู่รัฐบาลครบสี่ปีนะ
ถูกต้อง
เลือกรัฐบาลต่อก็ยังโหวตนายกได้อีกเห็นไหมคะ
ถูกต้อง
ห้าปีทีเดียว
ถูกต้อง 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 นะนะ เอากันตามนี้ผมตอบหรือยัง ผมใช้ชดใช้การบ้านแล้วนะสองธันวาสิบสี่ธันวายี่สิบถึงสามสิบธันวา ไม่สูญเสียก็เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลงก็สูญเสีย แต่ดีกรีอ่อนแก่ก็แตกต่างกัน ประมาณนั้นก็แล้วกัน จบนะ
อืม
จบนะ จบนะ เอาเถอะ จบเพราะมากกว่านี้เดี๋ยวหลุด นะ